ในช่วงนี้นะคะที่มีพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่ก็มีประกาศออกมาด้วยนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาตอนนี้แจ้งเตือนประชาชนให้ระวังอิทธิพลของพายุฤดูร้อนรอบใหม่จะเข้ามาแล้ว สี่ถึงแปด พฤษภาคมนี้นะคะหลังพบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลความเย็นรอบใหม่จากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานตอนบนและบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะบวกกับว่าช่วงนี้ประเทศไทยสะสมอากาศร้อนเอาไว้เพราะฉะนั้นหลายพื้นที่อุณหภูมิทะยานขึ้นร้อนจัดแตะ สี่สิบ องศาต้องเฝ้าระวังช่วงวันที่ สี่ถึงห้า พฤษภาคมค่ะภาคอีสานภาคตะวันออกจะได้รับผลกระทบส่วนช่วงวันที่ ห้าถึงแปด พฤษภาคมถึงคิวของภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกจะมีพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงและลูกเห็บตก อธิบดีของกรมอุตุนิยมวิทยานายวันชัยศักดิ์อุดมชัยเปิดเผยกับ นาว ยี่สิบหก ค่ะบอกว่าสำหรับปีนี้เกิดพายุฤดูร้อนถี่มากกว่าปีที่ผ่านมารุนแรงในหลายพื้นที่ถือว่าเป็นลักษณะอากาศที่ผิดปกติของสภาพอากาศที่มีความแปรปรวนนับถอยหลังจากฤดูร้อนที่เหลือคาดว่าอุณหภูมิจะไม่ร้อนจัดถึงขนาด สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศาเพราะว่าอยู่ในช่วงของปลายฤดูแล้วก็เตรียมจะเข้าสู่ฤดูฝนสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคมนี้แล้วค่ะ
ฤดูฝนปีนี้เราคาดว่าอยู่ในประมาณสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งก็ต้องรอ รอในส่วนขององค์ประกอบที่ครบนะครับก็คือการจะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนหนึ่งจะต้องมีฝนตกต่อเนื่องในหลายๆพื้นที่ของประเทศสองตัวสำคัญก็คือต้องมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มพัดปกคลุมประเทศไทย ทุกทั้งประเทศนะครับซึ่งเราคาดว่า ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มประมาณสัปดาห์ที่สามของเดือนนี้นะครับถ้าครบองค์ประกอบเราจะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะฝั่งของอธิบดีกรมอุตุยังบอกด้วยนะคะว่าฤดูร้อนที่เหลือยังคงต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนและก็อากาศที่ร้อนจัดค่ะรวมไปถึงความเปลี่ยนแปลงอากาศแปรปรวนช่วงปลายฤดูโดยเฉพาะชาวสวนผลไม้อย่างทุเรียนในภาคตะวันออกนะคะหากแก่ได้ที่ก็ให้รีบเก็บผลผลิตส่วนภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันต้องเตรียมเฝ้าระวังฝนตกหนักโดยเฉพาะการท่องเที่ยวข้ามไปยังเกาะต่างๆก่อนจะเข้าฤดูฝนในปีนี้นะคะกรมอุตุยังคาดการณ์ด้วยนะคะว่าฤดูฝนปีนี้ปริมาณฝนรวมทั้งประเทศจะสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะใกล้เคียงกับฝนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคมนะคะปริมาณและรวมไปถึงการกระจายของฝนมีน้อยอาจทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำด้านการเกษตรหลายพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทานควรใช้น้ำเพื่อประโยชน์สูงสุดส่วนเดือนสิงหาคมถึงกันยายนคุณผู้ชมไทยยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมถึงน้ำล้นตลิ่งในบางพื้นที่ด้วยและก็ยังคาดการณ์กันนะคะว่าฤดูฝนปีนี้ไทยมีโอกาสเผชิญพายุหมุนเขตร้อนหรือว่าดีเปรสชันโซนร้อนและก็ไต้ฝุ่นจำนวนสองลูกค่ะมีโอกาสสูงเลยนะคะที่จะเคลื่อนผ่านภาคอีสานภาคเหนือช่วงเดือนสิงหาคมหรือว่ากันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะในช่วงนี้ก็ต้องเตรียมบริหารจัดการน้ำกันนะคะโดยเฉพาะชาวนาและก็เกษตรกรในหลายพื้นที่กันด้วย